อันนี้พาดูรากเพกาเตียที่เรา อบไว้ในถุงนี้ได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้ว อบไว้ แบบมัดปากถุงทิ้งไว้เลยตั้งแต่วันที่ทาปูนเสร็จ ทาปูนเสร็จเราก็ผึ่งลมอยู่วันหนึ่ง อันนี้เป็นรากที่เราเอาออกมา จากในถุง ช่วงนี้อากาศเย็นจริงๆแล้วถ้า ไม่ใช่ช่วง หนาวแบบเนี้ยแบบนี้รากมันจะไอ้ต้นเนี้ยจะเริ่มแตกยอดแล้วถ้า2 อาทิตย์นะ2 สัปดาห์นะประมาณ14-15 วันตอนเนี้ย นี่สังเกตดูนะนี่ ก็ยังสดอยู่นี่เป็นแบบเทคนิค สำคัญเลยนะเราจะอบในถุงเนี้ยจนกว่าจะเริ่มแบบแตกรากอะไรประมาณนั้น นี่จะพาดูนี่คือยอดเห็นไหม นี่คืออบมา2 สัปดาห์แล้ว ถ้าไม่ใช่หน้าหนาววันนี้มันจะแบบเหมือนแตกทะลุทะลวงกันหมดแล้ว ที่นี่อากาศแล้ง แต่ก็ยังแตกยอดให้เนี่ยนี่คือลักษณะการ งอกออกจากท่อนรากของรากเพกาเตีย เป็นอย่างนี้ นี่คืองอกจะงอกขึ้นเป็นต้น กล้าต่อไปเราก็จะไปลงถุงอันนี้ก็จะแตกยอดขึ้นไปเนี่ยลักษณะการแตกก็จะแตกจากตารากแบบนี้ ในทุกๆท่อนก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้แห้งนะนี่เหมือนจะแห้งนะเห็นไหม นี่ไม่แห้งนะ นี่ โอเคพามาดู ลักษณะการ แตก การงอกของรากเพกาเตีย